สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปคลิปนี้กับพ่อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พ่ออย่างน้อลืมถามชื่อกัน คุณพ่อตี
เออดึงออก
อันบ้านกุดค่าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยว่าซั่นงัวตัวนี้ อัน งัวแม่นางบ่นี่อัน
แม่นาง
พ่อ
แม่นาง
ลูกแรกท้องจักเดือนนี่พ่อ
ท้องได้
8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนท้อไอผสมอันไหนไว้เนาะนี่เนาะ
ทับโตนี่ละ
บามัน
ทับโตบามันนี่ละ
ทับโตบ่ ท้อง8 เดือนโอ้เดี๋ยวอันจูงย่างให้เบิ่งจังหน่อยด้วยล่ะพ่อย่างเบิ่งก้นเบิ่งก่อยเพิ่นดู
เราหัวกระเฮ็ด เฮ็ด YouTube แล้วมันได้ขายดี
นี่ล่ะทรงย่างเพิ่น เบิ่งก้นเพิ่นน่ะโอ้ยเบิ่งข้างหลังเพิ่นว่ามันใกล้สิออกแล้วว่าเบิ่งดูนะพี่น้อง
มัดพักอีเลือดไว้รอด
หางก็งามคักอยู่พุ่นน่ะขาแข้งหางยาว งามพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็สิ
ไทยหนัง
เดี๋ยวจับไว้สิถ่าย ท้องเพิ่นถ่ายท้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายท้องเพิ่นก็มีด่างอยู่จักหน่อยจ้า
นมพุ่นน่ะ
มีด่างอยู่จักหน่อยดื้อบ่พ่อลูกสิถ่ายนมให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้กกหาง
นมเพิ่น
ไทยทั้งก้นไหนน้ำ
จ้าท้อง8 เดือนเบิ่งนม
จะ
จ้าเพิ่นอยากตื่นอยู่จ้า
ตื่นแขกตื่น
เพิ่นอยากตื่นอยู่ งามอยู่ดอกพี่น้องท้อง8 เดือน
ซื้อว่าอีงามแล้วอีปุ๋ย
ใบผสมอีหยังเฮาบ่มีเนาะจ้าเนาะ
สม
สมโต
โต
สมโตท้อง8 เดือนกะ
สมโต
อยู่หันห้อง
บามันละ
สมบามัน
ได้13ได้ขายออกเบิด
ของกัน มันมีอยู่เดี๋ยว
200,000 ทั้งขายทั้ง
จ้า
นี้ก็ยังอยู่หรอกพ่อมันก็ได้
ที่ใจพอมาเอากับ
จ้าก็สรุปแล้วก็คือว่าเพิ่นสมโตบ่มีใบหยังจักอย่าง
นางก็คือกันกับอีนี่
ท้องเพิ่นก็รับประกันว่าท้องแท้แน่นอนแต่ว่าก็บ่มีใบตรวจแต่ว่าก็พี่น้องก็เบิ่งเอาเลยจ้านมจ๋านมจางอยู่นี่บ่ท้องก็จักสิว่างใดล่ะ
แต่ว่าก็สิเป็นไข่เป็ดอีนั่นสิเป็นไข่เป็ดอีสิเป็นไข่ไก่ ได้6 เดือน
หางเพิ่นเบิ่งก้นเพิ่นโลด
แม่สาว
เบิ่งโลด
แม่สาวสดๆเลยนี่
ว่ามันสิใกล้สิคลอดแล้วพุ่นล่ะจ้าข้างหลังหั่นก็ได้จนย้อน
ม่านสาว
กดน้ำใหญ่มัน
จนดอนตักต้านเอาโลด โอ้งามงามงามพี่น้อง
บอกส่วนสูงก็เจ้าเนี่ย
โครงสร้าง ส่วนสูงเท่าใดน่ะพ่อ
156ขึ้นละ
156ขึ้นที่บวกลบติ
เออ
โครงสร้างงามจ้ะเบิ่งทั้งข้าง โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่งามอยู่ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อจ้าเด้อคุณพ่ออย่างน้อ
แล้วก็กดติดตามให้เรา
คุณพ่อตี
ประเสริฐสัง
คุณพ่อตี บ้านกุดค่า
พุทธา
อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรเฮาอีหยังจ้ะพ่อ
080
080
421
421
8939
8939โอ้งาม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 ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเอ้ย หัวงามคักราคากับบ่แพงราคาตีไว้เท่าใดนี่พ่อ
พันเนาะ
อันคุณพ่อว่าราคาไว้เท่าใดเนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ
ว่าอยากได้150,000พุ่นแล้วนี่
150,000พี่น้องราคานี่โอ้สุดยอดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย คันมักสนใจกะ
ต่อรองได้ละ
ต่อรองได้อีกพุ่นน่ะโอ้ใจดีขนาดเลยยกคอขึ้นด้วยล่ะลูกพุ่นน่ะหนังคอกะหนาคักอยู่พี่น้องพุ่นจับหนังคอมึงดูพอหนังคอเพิ่นน่ะโอ้
นะ
หนาหนังคอเพิ่นพุ่น โอ้ จ้ะเบิ่ง
สายมันสั่น
ขาแข้งขาเพื่อนพี่น้องขา ขางาม นมเพิ่นพุ่นน่ะ นมไข่นมตึง
พอมันสีด่างเนี่ยมันสอดที่ไว้ตัวนี้
มันสอดซีไว้บอกว่ามันดังนี่
อยู่หันอี
โอ้งาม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 พี่น้อง
บอยอุบลนะ
สู งประมาณ150
56
56
สีหางบอกท้องด่างสีบักบ่อย
หูก็ได้บ่ยาวเกินไป เป็นแม่นางเด้อจ้าแม่นางเด้อท้อง8 เดือนท้องแรก
ข้อกับเอาลง
อีกบ่ถึงจักเดือนก็สิได้กินน้องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้งามงามหางเพิ่นพุ่น ส่วนท้ายส่วนหางส่วนโค้ง
ได้หมดอยู่ว่าแม่
ได้เบิดละพี่น้องบ่มีหม่องตีงัวตัวนี้ แต่ว่าติงมีติงบ่พอนม
อีติงน้อยๆนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นว่ามีติงว่าซั่นจ้า
บ่ตัวดอก มีอยู่ติง
ติงก็บ่มีปัญหาดอกติช่วงคางอีหยังเพิ่นก็โอเคจ้ากระดูกกระเดี่ยวบ่มีปัญหา
สดดอกทางเต็ม
จ้าดูกคางอีหยังเต็มแต่ว่าโอ้เพิ่นมีติงอยู่จ้าเห็นอยู่น้อยๆสิเห็นบ่ล่ะฮะ มีอยู่น้อยๆอยู่ข้างในนั่น
บ่เห็นเพิ่นก็สิฮู้ดอกที่คันเฮาบอก
จ้าแต่ว่าอันนมซีเต้าเนาะ
สีเต้า
ซีเต้านมกำลังจางกำลังตึงดีงามอยู่ดอกพี่น้องสำหรับผู้ไปเลี้ยง สนใจทักมาโทรมาเด้อจ้า โอ้งาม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  คลิปนี้ก็เท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อสนใจก็ทักมาหาคุณพ่อ
เล็กเล็กเล็กน้อยอัน
คุณพ่อหยังเกาะอีกเทื่อคุณพ่อต
ตีบ้านกุดีค่า
บ้านกุดค่า
ปกติประเสริฐสัง
มีผู้เดียวนี่ล่ะตี
พ่อตีประเสริฐสัง บ้านกุดค่าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจ้าคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ติดต่อมาจะเอาเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปจ้า
บ่ทอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้ยายแดงด้วยจ้าขอบคุณจ้า งามงามงามพี่น้อง